ตามกันต่อปัญหาการเปลี่ยนป้ายสถานีกลางบางซื่อเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยที่ล่าสุดวันนี้ทางประธานสหภาพแรงงานของการรถไฟเนี่ยก็ออกมายอมรับว่ายังคงติดใจปัญหาว่าเอ๊ะแล้วทำไมจะต้องมีการจัดซื้อจัดจ้างแบบเฉพาะเจาะจงกับเอกชนรายใดรายหนึ่งหรือเปล่ายังไงนะฮะคือเมื่อวานนี้ก็มีการออกมาชี้แจงไปแล้วจากทางศูนย์ประชาสัมพันธ์การรถไฟออกเอกสารบอกว่าเกี่ยวกับลักษณะของการจัดทำโครงการนี้นะฮะล่าสุดเนี่ยทางคุณสราวุธ สรันวงศ์ซึ่งเป็นประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการรถไฟแห่งประเทศไทยให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าปัญหานี้ทางสหภาพตั้งข้อสงสัยครับโดยเฉพาะวิธีการจัดซื้อจัดจ้างมูลค่างาน33ล้านบาททำไมถึงใช้วิธีการจัดซื้อจัดจ้างแบบเฉพาะเจาะจงทำไมไม่ใช้การประมูลให้มีการแข่งขันประกวดราคากันแบบทั่วไปเพราะฉะนั้นต้องติดตามเรื่องนี้ใกล้ชิดจากการสอบสวนวันนี้เนี่ยจับตาปัญหานี้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวตอนบ่ายวันนี้คุณศักดิ์สยามชิดชอบนะฮะรัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยท่านจะมาเป็นประธานการประชุมกรรมการชุดต่างๆแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนารถไฟชานเมืองสายสีแดงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูว่าเรื่องนี้จะมีการสั่งการอะไรเพิ่มเติมไปหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะทางคุณศักดิ์สยามก็สั่งให้การรถไฟเนี่ยไปสอบสวนแล้วก็รายงานผลเรื่องนี้มาภายในวันที่ 6 มกราคมนี้ก็คือเหลืออีก 2 วันเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรากลับไปดูคำชี้แจงของการรถไฟที่ออกมาก่อนนะฮะโครงการจัดทำป้ายชื่อสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยนะฮะแล้วก็รวมถึงตราสัญลักษณ์การรถไฟแห่งประเทศไทยด้วยซึ่งการรถไฟยืนยันบอกว่าดำเนินการตามระเบียบขั้นตอนจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐคำนึงถึงประโยชน์การใช้งานความคุ้มค่าของงบประมาณความถูกต้องตามหลักวิศวกรรมเป็นสำคัญแล้วก็ชี้แจงถึงการกำหนดราคากลางมีการกำหนดผ่านการตั้งคณะกรรมการจัดทำร่างขอบเขตของงานและราคากลางลงวันที่
ค่ะ
6 ธันวาคม 2565 พิจารณารายละเอียดของการประเมินที่เกี่ยวข้องกับชนิดจำนวนปริมาณพัสดุวัสดุต่างๆรวมทั้งค่าแรงที่จะนำมาคำนวณกับงานก่อสร้างตามกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างตามราคากลางของระเบียบกรมบัญชีกลางคิดเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 33,169,726 บาทราคานี้รวมถึงยอดเผื่อจ่าย 1,600,000 กว่าบาทด้วยนะฮะซึ่งเหตุผลว่าทำไมการรถไฟต้องมีการเปิดให้มีการจัดซื้อจัดจ้างวิธีเฉพาะเจาะจงให้เหตุผลแบบนี้ว่าโครงการจัดทำป้ายใหม่รวมถึงตราสัญลักษณ์เนี่ยเป็นไปตามระเบียบของกรมบัญชีกลางมีความเร่งด่วนเพราะฉะนั้นต้องรีบดำเนินการให้เร็วที่สุด
ค่ะ
แล้วขอบเขตงานที่ว่าที่จะต้องทำอะไรบ้างเนี่ย33 กว่าล้านเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ส่วนแรก งานโครงสร้างวิศวกรรมงานรื้อถอนป้ายเดิมไม่ว่าจะภาษาไทยภาษาอังกฤษนะฮะงานรื้อผนังกระจกโครงกระจกอลูมิเนียมเดิมงานรื้อระบบไฟส่องสว่างป้ายงานผลิตติดตั้งโครงของตัวอักษรใหม่นะฮะอันนี้คือส่วนแรกส่วนที่2งานผลิตป้ายใหม่งานติดตั้งโครงกระจก และก็ตัวกระจกและก็งานประกอบรวมทั้งงานสถาปัตยกรรมออกแบบรายละเอียดรายการคำนวณงานติดตั้งป้ายชื่อระบบไฟส่องสว่างป้ายใหม่ซึ่งสอดคล้องกับข้อกำหนดของโครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงบางซื่อรังสิตสัญญาที่1ส่วนงานที่3งานดูแลระบบที่ เป็นระบบไฟฟ้าส่องสว่างป้ายแล้วก็งานรับประกันความชำรุดบกพร่องต่างๆทั้งหมดนี้ในสัญญาเป็นเวลา365วันหรือ12เดือน
จำนวนเงินก็อยู่ที่ 33 ล้านบาทโดยประมาณนะคะ
ครับโอเคเราเห็นงานโครงการต่างๆแยกเป็นสัดส่วนแต่ทีนี้ คือด้วยระบบงานรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันมีความที่เป็นเหมือนสเปคสูงอ่ะ
ใช่เนี่ยอย่างภาษาไทย 24 ตัวคุณผู้ชมคะเขาบอกว่าขนาดตัวอักษรสูงที่ประมาณ 3 เมตรนะคะ กว้าง 2.6 เมตร แล้วก็หนา 0.4 เมตร ดังนั้นเนี่ยการที่ตัวอักษรแต่ละตัวมันสูง 3 เมตร เขาบอกว่ามันใช้ การผลิตเนี่ยนานนะค่อนข้างนานแล้วก็ใช้ราคาก็คือค่อนข้างแพงแล้วคุณผู้ชมสังเกตดูอันนี้เป็นตัวหนังสือเดิมนะคะที่มันติดอยู่บนกระจกถูกไหมคะ
ครับ ฮะ
แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณรื้อตัวอักษรเดิมออกมามันจะกลายเป็นว่ามันมีรูที่เจาะอยู่นะคะแล้วถ้าเกิดว่าจะติดตัวอักษรใหม่เข้าไปเนี่ยมันก็จะต้องเจาะรูใหม่ซึ่งมันจะเจาะไม่ได้
ครับ
รูเดิมก็ไม่สามารถจะอุดได้ดังนั้นไอ้แผงกระจกข้างหลังนั่นน่ะจำเป็นต้องหล่อใหม่ทั้งหมด
นี่เขาถึงบอกว่ามันจะมีงานกระจกและโครงอลูมิเนียมของกระจก่
ใช
แล้วมันป้ายมันใหญ่แล้วมันสูงน้ำหนักมากมันก็จะต้องมีค่ารื้อถอนใหม่ค่าติดตั้งใหม่ที่ต้องใช้เครน
ค่ะ ใช่
นะฮะ
เครนก็ใช้ 3-4 ตัวแล้วก็ต้องแบกน้ำหนักกว่า 7 ตันเนี่ยขึ้นไปในการติดป้ายด้วย
แต่ระยะเวลาที่บอกเร่งด่วนเนี่ยทำไมถึงต้องเร่งด่วน
ใช่แล้วทำไมถึงไม่ประมูลเพื่อให้เกิดการตรวจสอบอย่างโปร่งใสได้
ตามคำถามสหภาพก็เดี๋ยวตามต่อนะฮะ
ใช่ค่ะ